สวัสดีครับผมถังเรสซิ่งคนพยัคฆ์วันนี้ผมพามาดูส้มจี๊ดครับ อันนี้นี่คันนี้เป็นของผมเองครับ แต่ก่อนผม ใส่ สีทองครับล้อเป็นทอง ก็เปลี่ยนสภาพ มาใส่เป็นล้อ แม็กครับให้คนแก่ใช้ครับ เพราะว่าเป็นล้อยางสองร้อยมันเล็กไปอันนี้จัดยางใหญ่เอา ล้อ แม็กมาใส่ให้แกเลยครับ ก็เป็นของแท้ครับ Honda แท้มาใส่ ครับพรบ ครบครับ ภาษีไม่ขาดเลยครับรถเดิมๆครับรถ ใช้งานเองครับ สภาพก็โอเคครับ ระบบไฟติดหมดครับคือแต่งแบบใช้งานแล้วครับแต่ก่อนเป็นล้อเล็ก ว่าจะทำแผ่นป้ายใหม่ยังไม่ใส่ครับ ก็คือให้คนแก่ใช้แล้วครับไม่ได้แต่งซิ่งเหมือนเดิมแล้วครับ กับโซ่เลสนะครับดูแกสะขี่ไม่ล้างครับ ยอดเลย ธรรมดาครับคนแก่ขี่อย่างเงี้ยครับ อันนี้ผม เอาล้อมาครับ Honda ของแท้ครับถอดจากรถครับ เด็กวัยรุ่นปิ อยาก ใส่ล้อใหม่ครับว่าจะไม่ใส่แม็กผมก็เลยจัดมาเลยครับ ก็แต่งแบบใช้งานเลยครับตอนนี้ ไม่สินี่ครับฝั่งนี้หกห้าครับยังไม่แกะ เดิม ยางใหญ่ ฝั่งนี้ก็พบหกหกครับผมต่อมาเรียบร้อยแล้ว เครื่องเดิมๆครับรถคันนี้ครับไม่ได้แต่งเครื่องซิ่งครับ ว่าจะแต่งซิ่งคุณแก่ไม่ชอบครับก็เลยว่าเออเดิมๆนะครับเดี๋ยวลองฟังเสียงครับตามอายุครับ ระบบขึ้นนะครับ ครับไฟจะขึ้นอยู่ครับแต่โดนแสงครับ ครับเดี๋ยวฟังเสียงครับแบตอ่อนครับแต่จะไม่ดังครับ ครับ เสียงเครื่องนะครับ จะมีดังตามอายุใช้งานครับดังโซ่ครับ แต่เครื่องดีครับ ก็คือเดิมๆเลยครับ ดัง เบาดับแล้ว ทำไมครับ นี่ครับ ดังโซ่ ก็ใช้ได้แต่ท่อผมว่าจะเปลี่ยนอยู่ครับจะเอาท่อเดิมมาใส่ครับนี่ครับโอเคผมใส่คันนี้ครับท่อที่พีสปีดจะเอาเดิมครับ ขอฟังเสียงท่อหน่อยครับ ดังมากครับ โอเคครับระบบไฟครับสีเขียวนี่ขึ้นนะครับเพราะแบตอ่อนนะครับ ครับก็ขึ้นอยู่กับแบตอ่อน โอเคครับ ดับไหมครับ เดิมๆครับ เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะพาไปดูอีกคันหนึ่งครับ สายซิ่งกำลัง modify ครับ ก็ขอจบคลิปไปแค่นี้ครับ